ภาพงานศพสาวสวยคนดังทำหลายคนตกใจไม่น้อย ล่าสุดบิวตี้บล็อกเกอร์คนดังนัทนิสามณีได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่จัดงานศพให้ตัวเองพร้อมเขียนแคปชั่นว่านัทจัดงานศพตัวเองให้ตัวเองค่ะเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากได้ยืนมองภาพตัวเองอยู่หน้าโลงการวางแผนเตรียมตัวตายเป็นเรื่องที่หลายคนไม่กล้าคิดด้วยซ้ำอยากจะบอกว่าทุกคนต้องตายเป็นธรรมดาสำหรับณัฐการวางแผนงานศพและชีวิตเราว่าตายเป็นเรื่องที่ควรทำแล้วจะได้มุมมองในการใช้ชีวิตแบบเปิดกว้างมากขึ้นสุดๆท่ามกลางคอมเมนต์ที่บอกว่าทุกคนมีวันนั้นว้าวอยากทำแบบนี้พอดีเลยจึ้งมากพี่นัทเพิ่งดูคลิปจบเมื่อกี้เพลงแอบขนลุกนะรูปที่ใช้คือจึ้งมากค่ะแม่ตกใจหมดครั้งแรกเกือบเหยและพี่คุยไลน์กับใครเมื่อกี้แต่คอนเทนต์หัวข้อดีนะคะแอบแฝงทำลองไปศึกษาหลวงพ่อไพศาลวิสาโลเพิ่มสิคะเตรียมตัวตายดีเลยเดี๋ยวนะผมตกใจเมื่อเห็นแวบแรก